สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel นะครับวันนี้เราเจอกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของทีมชาติอังกฤษอีกแล้วนะฮะเพราะว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยประเด็นของพวกเขานี่เยอะมากนะครับเยอะจริงๆซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับสิบเอ็ดตัวจริง ที่สิงโต จะลงสนาม ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับ ว่าควรจะเป็นใครในแต่ละตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งที่ตอนนี้มีคนพูดถึงกันมากที่สุดนั่นคือตำแหน่งกองกลาง กองกลางตัวจริงใครจะเล่นเคียงข้างจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ดิคเคนไรส์นะครับ เลือกเลยระหว่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ ฟูลแบ็ก ของทางลิเวอร์พูลนะครับที่ขยับมาอยู่ในโควต้าของแดนกลางนะครับแล้วก็คอบบี้เมนูเด็กนรกแตกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็รวมไปถึงทางโคเนอร์กาลาเกอร์อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจนะครับของทางทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้เลยฟังให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ มาว่ากันถึงเรื่องแรกก่อนนะครับประเด็นแรก เดี๋ยวเรามาดูนะฮะการแบเบอร์ แบหมายเลขเสื้อของทีมชาติอังกฤษมันบ่งบอกอะไรบางอย่างใช่หรือไม่ ทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีการ แบเบอร์เสื้อของนักเตะยี่สิบหกคนนะครับ ซึ่งถ้าเราดู list รายชื่อนะครับหมายเลขเสื้อของแต่ละคนเฮ้ย มันใช่ไหม ว่า ไล่ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ย น่าจะเป็นตัวจริง ของทีมชาติอังกฤษ อ่ะหมายเลขหนึ่งจอร์แดนพิกฟอร์ด โกจากเอเวอร์ตัน ก็คงจะเป็น มือหนึ่งของทีม ถูกต้องไหมครับ ใช้แรมสเดลไม่ได้ใช้ดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้จอร์แดนพิกฟอร์ดคือมือหนึ่งอยู่แล้วทีนี้หมายเลขสอง คายวอลเกอร์นะฮะคายวอลเกอร์เนี่ย ก็ เป็นแบ็คขวา ซึ่ง แบ็คขวาเนี่ย ไม่มีใครที่ดูดีไปกว่าเขา นะฮะลงตัวในแง่ของแท็กติก ตามใจแกเรตเซาเกตนะครับเก๋าประสบการณ์เก่ง คือครบเลยครบเครื่องรอบด้านนะครับหมายเลขสองคายวอลเกอร์ก็น่าจะเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาทีนี้หมายเลขสาม ลุคชอ นะครับลุคชอก็ อย่างที่คนทราบดีว่าลุคชอนี่คือลูกรักของทางแกเรตเซาเกตเลยนะครับกับเซาเกตนี่ชอบมากคือรอลุคชอว่าจะฟิตเมื่อไหร่คือตอนนี้ประเมินความฟิตของลุคชอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ฟิตเต็มร้อยนะครับว่ากันว่าลุคชอจะฟิตเต็มร้อยเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาที่อังกฤษเนี่ยจะลงสนามเจอกับทางเดนมาร์กนะครับในเกมที่สองเกมแรกเจอเซอร์เบียไม่ทันนะฮะเดนมาร์กในเกมที่สองเนี่ยลุคชอถึงจะทันตรงนี้ ก็ต้องมาดูว่าเกรซเกตจะใช้ใครแต่ดูแล้วก็คงจะใช้ ทางคิรันชิปเปียนะครับซึ่งเป็น แบ็กซ้ายจำเป็น ในอุดมคติของทางเกรซเกตอยู่แล้วนะครับว่าคือทริปเปียเนี่ย ในมือของเกรซเกตเขาจะไม่ค่อยถูกใช้เป็นแบ็กขวา มากเท่าไหร่เพราะว่าแบ็กขวานี่คือโดนจับจองโดยไคล์วอลเกอร์อยู่แล้วนะครับดังนั้นทริปเปีย ที่เกรซเกตชอบเนี่ยก็จะมายืนอยู่แบ็กซ้าย ในเวลาที่แบ็กซ้ายไม่ใช่ลุคชอ นะครับคือจริงๆเนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่ว่า แบ็กซ้ายของอังกฤษเนี่ย นอกเหนือจากลุคชอแล้วมันก็มีหลายๆคนที่เฮ้ยโอเคนะ อ่ะอย่างเช่น เบนชิเวลถูกต้องไหมครับของทางเชลซี เบนชิเวลก็เป็นแบ็กซ้ายที่ดูดีนะครับฝีเท้าดีความสามารถดี แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าสภาพร่างกายเขาไม่ดี ความฟิตก็ไม่ดีไม่ถึง ก็เลยไม่ได้ถูกเลือกลีวายโควิล ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจแต่ก็ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้เตะตาดังนั้นแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นแบบนี้เลย นะครับถ้าลุคชอยังไม่ฟิตในเกมแรกที่เจอเซอร์เบียก็จะเป็น ทางด้านของคลีเวนชิปเปียลงตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าไม่น่าจะใช่โจโกดินเอ้ยโจรับจบเอ้ยไม่ใช่โจโกเมสนะครับโจโกเมสน่าจะเป็นเบอร์ที่สาม คอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นอะไรเสริมอะไรฉุกเฉิน ในแผงรับของทาง อังกฤษนะครับ ดังนั้นแบ็กซ้ายก็เป็น ถ้าไม่ใช่ลุคชอก็จะเป็นทางควีนชิปเปีย ส่วนเบอร์สี่นะครับคือดิคเคนไรส์โอ้โหนี่เป็นตัวหลักเลยหัวใจในแดนกลางเลยนะครับยังไงก็ ตัวจริงอยู่แล้วสำหรับดิคเคนไรส์ของอาร์เซนอล เบอร์ห้านะครับเป็นจอห์นสโตน จอห์นสโตนกองหลังตัวเก่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเบอร์ห้านั่นหมายความว่า ทางเกียรติสเกตนี่คือไว้ใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันติดตรงที่ จอห์นสโตนไปเจ็บ ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนี่แหละนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ หัวใจของ เกรสเกตก็ ตุ้มๆต่อมๆนะครับเอาไงดีวะจอห์นสโตนจะไหวหรือเปล่าวะเฮ้ยเพราะว่าตอนนี้แม็กไกวไม่อยู่ไงแล้วพอแม็กไกวไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยคือตอนนี้กูรูสื่อ commentator แม้กระทั่งอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษอย่างเวนรูนี่ ออกมาวิเคราะห์เลยว่ามึงซวยแล้วเซาเกตเพราะว่าอะไร คือแนวรับของทางอังกฤษเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ นะครับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจำเป็นต้องมีแต่คุณไปตัดเขาเร็วเกินไปคือคุณประเมินสภาพร่างกายของเขานี่แบบ มึงไม่ฟิตแน่ๆแต่จริงๆอาจจะฟิตก็ได้นะครับในช่วงเกมที่สองเกมที่สาม ถ้าให้ดีคือหนีบไปเหมือนลุคชอเนี่ยแต่คุณจะไปตัดเขาออกนะครับ พอไม่มีแม็กควายปุ๊บเนี่ย ก็เลยทำให้ความหวัง ความไว้ใจความเชื่อมั่นไปอยู่ที่จอห์นสโตนคนเดียว พอจอห์นสโตนคนเดียวปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเจ็บไปเนี่ยแล้วใครจะมาเล่นแทนวะ นะครับถูกต้องไหมแล้วจอห์นสโตนจะเล่นกับใครอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง คำถามปริศนาเหมือนกันนะครับคือมันมีหลายเสียงเลย ว่า เฮ้ย มาร์เกฮีดีไหมเพราะว่ามาร์เกฮีได้หมายเลขหก นะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมาร์เกฮีงั้นๆน่ะ เอา โจโกเมสดีกว่า นะครับแต่โจโกเมสก็ยังไม่ได้เข้าตากับทางของเกอร์เซาเกตแต่เมื่อดูจาก การรับเลือกเบอร์เสื้อแล้วเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากนะครับสูงที่สุดเลยที่จอห์นสโตนจะยืนคู่กับทางมาร์เกฮี แต่ก็เป็น ตัวเลือกที่เอาตรงๆไม่ได้ถูกอกถูกใจแฟนบอลอังกฤษเลยนะครับเพราะว่ามาร์เกฮีก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าไว้ใจของแฟนบอลอังกฤษสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ ว่าจะเป็นคู่นี้ไหมจอห์นสโตนหรือว่ามาร์เกฮีหรือจะปรับมาใช้เป็นหลังสาม มาร์เกฮีจอห์นสโตน แล้วก็ลูอิสดัง นะหรือโจโกเมสก็ได้หลังสามมีฟูลแบ็กอย่างเควียนชิปเปียลุคชอและคายวอลเกอร์หรือคุณมาเล่นหลังสาม นะครับมีคายวอลเกอร์ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาจอห์นสโตนมาร์เกฮี แล้วฟูลแบ็กเนี่ยก็จะเป็น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ดันขึ้นสูงขึ้นไปโดยไม่ต้องมาภาวะพะวงในเรื่องของเกมรับ นะฮะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเคียนชิปเปียก็ได้เป็นลุคชอก็ได้ในวันที่เขาฟิต อะไรแบบนี้ไหมหรือยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูการตัดสินใจของเกรซเซาเกต ทีนี้เบอร์เจ็ดนะครับบูโยซาก้าเห็นไหมเบอร์เจ็ดเนี่ยดูแล้วดูทรงแล้วบูโยซาก้าน่าจะปักหลักอยู่ที่ด้านขวา นะครับบูโยซาก้านะแล้วด้านซ้ายก็จะเป็นฟิลโฟเดนที่ได้รับเบอร์เสื้อหมายเลขสิบเอ็ด ตรงนี้ สื่ออังกฤษเขามองว่าน่าจะเป็นแบบนี้เลย ฟิลโฟเดนอยู่ด้านซ้ายขวาคือบูโยซาก้าตรงกลางคือจูดเบลลิงแฮมที่ได้รับเบอร์เสื้อหมายเลขสิบ นะครับหลังจากที่ฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยเขา เป็นเบอร์เสื้อหมายเลขยี่สิบสอง และกองหน้าตัวเป้าคือแฮร์รี่เคน เพราะว่าแฮร์รี่เคนได้รับเบอร์เสื้อหมายเลขเก้าทีนี้มาดูประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ ประเด็นที่สองนะน่าสนใจประเด็นประเด็นสุดท้ายเลย ที่หลายๆคนถามมาพี่แล้วตกลงเนี่ย ใครดีเทรนต์หรือว่าคอบบี้เมนู นะ นะครับนี่คือโควต้าที่สำคัญมากเป็น เป็นสิ่งที่แฟนบอลอังกฤษจับตาดูซิว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกรเซเกตมึงจะเลือกใครวะ ระหว่างเทรนต์กับคอบบี้เมนู แล้วในฟุตบอลยูโรครั้งนี้เทรนต์ได้รับเบอร์เสื้อหมายเลขแปดนะครับ นะฮะตามรอย กองกลางระดับตำนานของ ลิเวอร์พูลเลยครับนั่นคือสตีเวนเจอราร์ดแล้วเจอราร์ดขยับจากแบ็คขวามายืนเป็นกองกลาง แล้วได้หมายเลขแปดกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับสืบทอด อดีตลูกพี่อย่างเจิดเลย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้หมายเลขแปดแล้วคอบบี้เมนูล่ะ ได้หมายเลขอะไรหมายเลขยี่สิบหกเบอร์สุดท้ายเลยครับ นะฮะเทรนต์แปดเมนูยี่สิบหก แล้วใครจะมายืนเป็นกองกลางของทีมชาติอังกฤษ ขนาบข้างดิเคนไรส์แล้วก็ จูดเบลลิงแฮม ประเด็นเทรนต์กับคอบบี้เมนูเนี่ย ผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับในคลิปประมาณสัก week ที่แล้ว นะครับก็ได้รับความนิยมพอสมควร แต่พอหลังจากที่มีการจัดเบอร์เสื้อเนี่ย นั่นหมายความว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่ในสายตาเกรซเซาเกตนะครับ อยู่ในสายตาเกรซเซาเกตนะครับถึงมอบเบอร์เสื้อหมายเลขแปดให้เลย ไอตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยหมายเลขแปดอาจจะเป็นพวกตัวรุกไหมอาจจะเป็นโคพาเมอร์ไหมที่รับเบอร์เสื้อตรงนี้หรือจะเป็นเอเซ่ก็ได้ตัวรุกแต่ไม่ใช่เทรนต์ได้ไปครับทีเนี้ยมันมีหลายกระแสเลย สื่อกูรู commentator อดีตนักเตะระดับตำนานนะครับเขาก็มีการคุยกันว่า จริงๆเนี่ยอยากจะให้เกรซเซาเกตเลือกเทรนต์ เป็นกองกลางอีกคนหนึ่ง นะครับกองกลางอีกคนหนึ่ง ซึ่ง เทรนต์เนี่ยข้อดีของเขาอย่างที่คนรู้นะครับคือ กองกลางยืนได้ไม่ได้เคอะเขินเพราะว่ายืนมาแล้ว กับลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปค้นพบแล้วว่าเทรนต์เนี่ยในเวลาที่เขาได้ยืนตรงกลางเนี่ยโอ้โห vision วิสัยทัศน์ ในการเปิดบอล โยนบอลตักบอล cross บอลของเทรนต์นี่คือ เจ๋งมากนะครับเขาสามารถที่จะโยนบอลไปด้านซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ตรงกลางก็ได้ตักบอลข้ามแนวรับคู่แข่งก็ได้ยิงไกลก็ได้นะครับคือมันสามารถทำอะไรที่มันหลากหลายมากๆมากกว่าที่เขาเนี่ยไปยืนแบ็คขวาเลยแล้วที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในเวลาที่เทรนต์ได้ยืนกลางเนี่ยเขาดูมีความสุขมาก happy มากเลยเขาดูจะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆดูจะมี vision ในการเปิดบอลที่แบบสุดๆเลยนะครับแล้วตรงเนี้ย อังกฤษเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่ง ในรอบแรกต้องใช้เทรนต์ครับ ไม่ต้องไปใช้คอบบี้เมนู หลายๆคนเชียร์ให้ใช้เทรนต์เลย นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดสเกตจะคิดยังไงแต่หลายๆคนบอกว่าถ้าคุณไม่ใช้คุณเสียของนะ แต่ในขณะเดียวกันครับมันก็มีอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยใช้เทรนต์เนี่ยมันก็จะเป็นการปิดกั้น ไม่ให้ดีเคนไรส์เนี่ย ได้เปล่งประกาย เหมือนกับตอนที่อยู่กับอาร์เซนอล ตอนอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยดีเคนไรส์มักจะพาตัวเองขยับขึ้นสูง ไปช่วยเหลืองานของมาร์ตินโอเดกาเพราะว่า ข้างหลังของเขาเนี่ยมีกองกลางตัวรับอยู่แล้ว นั่นคือจอร์จินโยบางครั้งใช้โทมัสปาเต้ถูกต้องไหมครับ แต่พอใช้เทรนต์ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเทรนต์เขาไม่ใช่กองกลางตัวรับโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นมันควรจะต้องเป็นคอบบี้เมนู เพื่อจะทำให้แดนกลางของอังกฤษเนี่ยมีความสมดุลมากกว่าเทรนต์ มีกระแสแบบนี้นะครับ มีกระแสแบบนี้เลยว่าคอบบี้เมนูเนี่ยจะเป็นกลจักรสำคัญเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่จะทำให้ ดีแคนไรซ์แล้วก็จูดเบลลิงแฮม top form ในทีมชาติอังกฤษได้ในยูโรครั้งนี้ มีสองกระแสนะครับมีสองกระแสเท่าๆกันเลย นะครับเท่าๆกันเลยไม่ได้เหลื่อมล้ำกันด้วยนะครับคือตอนนี้ถ้าไปวัดกันเปอร์เซ็นต์ในมุมมองความคิดเห็นแรงเชียร์กระแสเนี่ย เทรนต์จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะเป็นตัวจริง ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเป็นของคอบบี้เมนู ที่ผมไปวัดมานะคือเขาอยากจะให้เทรนต์ยืนกองกลางตัวจริงมากกว่าคอบบี้เมนู แล้วผมบอกอ้าวพี่ ห้าสิบถึงสามสิบ เป็น แปดสิบ เองแล้ว ยี่สิบ ล่ะ ยี่สิบ คือจิ๊กซอว์ ชิ้นเซอร์ไพรส์เลยครับนั่นคือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะฮะ คือตอนนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ มีแรงเชียร์เหมือนกันเพราะว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยไอตอนที่ อยู่กับเชลซีเขาก็เป็นพวกกองกลางพลังม้าวิ่งแบบไม่มีหมด นะครับเป็นพวก เบอร์แปดที่วิ่งพล่านไปทั่วสนาม คอนเนอร์กาลาเกอร์อาจจะทำให้ดีแคนไรซ์กับจูดเบลลิงแฮมได้เติมพลังมากกว่าทั้งเทรนต์แล้วก็คอบบี้เมนูก็ได้ นะครับแล้วตอนนี้ร้านพูถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยก็ออกมาวางราคาอัตราต่อรองเลยว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์ มีสิทธิ์ที่จะออกสตาร์ทแบบเซอร์ไพรส์ เหนือเทรนต์แล้วก็คอบบี้เมนูเขาบอกคอนเนอร์กาลาเกอร์เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับตอนนี้แล้วก็มีพวกบรรดาแมลงเม่า พุ่งเข้ากองไฟด้วย เออเฮ้ยน่าเชียร์ไว้คอนเนอร์กาลาเกอร์ นะครับแล้วเป็นเด็กที่ไม่มีอีโก้แล้วเป็นเด็กที่แบบ เกิดสังเกตชื่นชอบด้วยไงนะครับดังนั้นตอนนี้ มีเทรนต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอบบี้เมนู สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วสำหรับคุณล่ะครับ อยากจะเลือกใครเป็นกองกลางตัวจริงของสิงโตถ้าถามผมเนี่ยเอาตรงๆนะ ผมซื้อประสบการณ์ ผมซื้อ การเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับเพราะว่าจริงๆเนี่ย ดีแคนไรซ์ก็สามารถทำหน้าที่ได้ ตรงกลางและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็สามารถที่จะเล่นเกมรับได้เหมือนกัน นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะเป็นตัว support ไคล์ วอลเกอร์ในเวลาที่ดันขึ้นสูงเทรนต์ขยับออกมานะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นและก็ตรงกลางมันน่าจะเป็นภาพที่มันหลากหลาย และก็ดูดี นะครับแต่จริงๆผมก็มีแนวคิดที่จะเชียร์คอบบี้เมนูด้วยแต่ว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นฟุตบอลที่คุณต้องมีความเก่า คุณต้องมี ในเรื่องของประสบการณ์นะครับดังนั้นขอเลือกเทรนต์มาก่อนคอบบี้เมนูแล้วกัน นะครับแล้วคุณล่ะครับเลือกใคร ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับอ่ะฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพลงก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ